สวัสดีครับ งานของผมเป็นงานนักอนาคตศาสตร์ มาประกาศเปลี่ยนยุคสมัยการปกครองของโลก นักอนาคตศาสตร์เป็นเรื่องใหม่ คนไทยไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคย การที่จะให้คนไทยมาใช้อนาคตที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็นเรื่องที่คนไทยมักไม่กล้าที่จะไปเป็นผู้นำโลก เราถูกฝึกมากกว่าถูกฝึกนะฮะ หรือถูกทำให้จนชินที่จะตามโลก เมื่อตามทันแล้วเราจะภูมิใจอะว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้ ประโยควลีนี้เราจะได้ยินอยู่เสมอนะ เป็นประโยควลีที่ภูมิใจ แต่ว่ามาในยุค AI แล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องเปลี่ยนทัศนะใหม่แล้วนะ เพราะต่อไปคนไทยจะไม่พยายามจะตามโลก ไม่พยายามจะตามโลกให้ทัน เพื่อจะมาออกข่าวอะไรให้ร่วมดีใจอะไรกันเนี่ยไม่ละนะ มันเป็นเรื่องใหม่ที่คนไทยจะนำโลกละ ดังนั้นนักอนาคตศาสตร์ก็จำเป็นต้องท่านต้องเป็นต้องใช้นักอนาคตศาสตร์ จึงจะเป็นคนไทยที่เป็นนำโลกนะเป็นนำโลกเป็นต้นแบบโลกนำโลกด้วย แล้วก็เป็นต้นแบบโลกด้วย เป็นที่พึ่งของโลกด้วย นั่นแหละครับ คือนักอนาคตศาสตร์นะคนไทยไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคย เป็นสิ่งใหม่ ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันนะ ท่านได้ฟังตอนหนึ่งไปแล้วนะครับ ก็คงทราบแล้วว่าท่านจะต้องใช้ลัทธิแล้ว เพราะมันอยู่ใกล้ชิดแล้วก็เป็นตัวตนของท่านเลย เป็นครอบครัว เป็นบ้านของท่าน และตัวบ้านท่านเป็นสภาสูงสุด สภาสูงสุดจึงจะสามารถไปสั่งเปลี่ยนสั่งรื้อสั่งล้าง ประเทศไทยปัจจุบันนี้ทิ้งไปรื้อล้างทิ้งเลยนะ ไม่ใช่เก็บรักษาไว้นะรื้อล้างทิ้งหมดเลย สิ่งที่ผิดหลัก รื้อล้างทิ้งหมด สิ่งที่ถูกหลักสวยงามเป็นอัตลักษณ์ประเทศไทย ยังดำรงอยู่ นะ สิ่งที่เราจะทิ้งก็คือสิ่งที่ผิดหลักวิชาหนึ่งซึ่งประเทศไทย ประกาศเอามาใช้ถึง90ปี ทำให้ประเทศไทยมันเพี้ยนอยู่ทุกวันเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นที่ต้องรื้อล้างทิ้งประเทศไทยใหม่การจะรื้อล้างทิ้งได้ก็ต้องใช้ อำนาจสูงสุด ซึ่งอำนาจสูงสุด ของนายกรัฐมนตรีหรือของรัฐสภาเนี่ยมันไม่พอ เพราะคนไทยนี่ สูงสุดของไทยก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับ ลองมาก็เป็น ประธานสภา ที่คนไทยจะนึกถึงลองไปก็เป็นศาล แต่จริงๆสามอันเนี่ยเขาเท่ากันหมด นะไม่มีใครสูงใครใหญ่กว่ากัน นะทั้งศาลทั้งรัฐสภาทั้งนายกเท่ากันนะเขาเท่ากัน นะแต่ที่เราจะคุ้นชินคุ้นเคยก็คือ นายกรัฐมนตรี เพราะเขาเป็นฝ่ายออกลีลาท่าทาง ออกลีลาท่าทางและพาประเทศขึ้นเขาลงห้วย ก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นเองจะพาประเทศ จากประเทศสงบสุขไปประเทศ มีสงครามก็อยู่ที่นี่แหละ นะ จากประเทศ มั่งคั่งไปประเทศจนก็อยู่ที่ลีลาของนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับ นะ แล้วก็ คู่กับรัฐสภา จึงจะออกเป็นกฎหมายต่างๆโปรเจกต์ต่างๆโครงการต่างๆประเทศจึงขับเคลื่อนเดินหน้าไป แต่ส่วนมากเราจะเดินหน้าไปตามโลกอ่ะ ไม่ได้เป็นผู้นำโลก แต่คราวนี้ นักอนาคตศาสตร์มาประกาศแจ้งให้คนไทย ตื่นเป็นคนไทยตัวจริง เป็นคนไทยตัวจริง นะเลิกเป็นคนไทยตัวปลอมซึ่งตามโลกอยู่ตลอดเวลา นะ พอจะเห็นภาพเข้าใจที่ผมพยายามจะสื่อความหมาย เริ่มชัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับว่า คนไทยทุกวันเนี่ย เราจะภูมิอกภูมิใจดีใจที่คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกใบนี้ นะ แต่สิ่งที่คนไทยขาด อาจจะนึกไม่ถึงก็ได้เพราะไม่ได้เป็นวัฒนธรรมคนไทยอ่ะ คือเป็น ต้นตำรับโลกเป็นผู้นำโลกอย่างเงี้ยต้นแบบโลกเลย เป็นมาตรฐานแล้วก็เป็นต้นแบบโลกเป็นผู้นำโลกอีก ไอ้แบบเนี้ย คนไทยคุ้นชินไหมครับ ผมต้องถามคนไทย ท่านทั้งหลาย นะ คุ้นชินไหมครับคนไทยจะนำโลก เป็นต้นแบบโลก นะ เป็นแบบ ถ้าจะให้นึกถึงง่ายๆก็คือเราจะนึกถึงสิ่งที่ประเทศไทยมีคนประเทศอื่นไม่มีคือเป็นแบบไทยๆอ่ะเช่นอาหารไทย นะ อาหารไทยท่องเที่ยวไทยมวยไทยเพลงไทยวัฒนธรรมไทยหนังไทยประเพณีไทยอะไรเงี้ย ไอเนี้ยเป็นแบบของเรา นะ แต่สิ่งที่ผมมานำเสนอเป็นอนาคตศาสตร์เป็นเรื่องที่เราจะต้อง เป็นต้นแบบโลกอะ เป็นต้นแบบโลกเลยนะครับแล้วโลกก็จะเดินตาม โลกจะเดินตาม เปรียบเสมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศ พุทธเป็นประเทศสันติเพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นชาติมหาอำนาจ ด้านซอฟต์พาวเวอร์นั่นเอง ดังนั้นนักอนาคตศาสตร์ก็จะบรรจุประเทศไทยนี่แหละเป็นประเทศ มหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์เลย ด้วย4พิหลักไทย มีมาตรฐานใหม่ นะเป็นหลัก4อัน หลักที่1นั้นเป็นเรื่องการปกครอง ที่ไม่ได้ใช้ประชาธิปไตยอย่างที่โลกใช้กันอยู่แต่เป็นประชาธิปไตยชั้นสูง ที่พระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้3แนวทางคืออัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย โลกทั้งใบใช้อยู่2อันคืออัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตยส่วนธรรมาธิปไตยยังไม่มีประเทศไหนนำมาใช้ ประเทศไทยที่เป็นประเทศพุทธจะนำมาใช้เองประกาศต่อเวทีโลก ด้วยธรรมาธิปไตย ระบอบธรรมาธิปไตยคือระบอบที่ ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองไม่มีคณะรัฐบาล มีแต่การสถาปนาประชาชนเนี่ยเป็นประมุขฝ่ายปกครอง เป็นผู้ปกครองตนเองนั่นเอง ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมือง ไม่มีคณะรัฐบาลประเทศไทยเป็นต้นแบบโลก แบบนี้เป็นท่านว่าเป็นยังไง นี่แหละคืออนาคตศาสตร์ นะ อันหนึ่งที่ประเทศไทยจะประกาศชัดเจนเป็นการทำการเมืองโลกเลย นะ นั่นคืออภิหลักที่1อภิหลักที่2คือประชาชนที่มีมูลค่าในตัว คนละที่นี่เซ็ตให้คนละ10 ถึง 20 ล้านบาท แล้วจะ ต้องแปลงมูลค่าตัวเองให้เป็น เงินดิจิตอลบาท และนำเงินดิจิตอลบาทนั้นเข้าสู่กระแสการเงินโลกโดยผ่านโครงการต่างๆคือโครงการสร้างเมืองนั่นเอง สร้างเมืองฮะสร้าง city สร้างเมือง นะ แล้วก็เป็นเจ้าของอุตสาหกรรม4อุตสาหกรรมได้แก่อุตสาหกรรมการผลิตอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมการบริการและอุตสาหกรรมแก้ไขสิ่งแวดล้อมโลก นะอุตสาหกรรมทั้ง4นี้ก็จะมาสร้างเมือง ผลิตทุกอย่างเพื่อสร้างเมือง นั่นแหละ คนไทยจึงสามารถนำมูลค่าตัวเองแปลงเป็นเงินดิจิตอลบาทเข้าสู่กระแสการเงินโลกได้ เพราะเมื่อมีการสร้างเมือง อุตสาหกรรมทั้งหลายมันก็เกิดขึ้นเต็มที่เลยแล้วอุตสาหกรรมทั้งหลายก็ต้องผลิตกันเต็มที่การจ้างงานก็เกิดเงินก็สะพัด ใช้เวลาสร้าง10ปีเงินสะพัด10ปีถ้าเทียบ GDP ก็ GDP 2หลักไปตลอดถึง10ปี อย่างนี้เรียกว่า มีความเจริญและมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดเป็นความมั่งคั่งขึ้น ประเทศไทยก็จะสร้างความมั่งคั่ง เป็นเวลชนิดหนึ่ง ที่ GDP ต่อเนื่องกันถือว่าเป็นเวลชนิดหนึ่ง นะ ที่สามารถมาค้ำ ค้ำเงินที่ประชาชนนำเข้าสู่กระแสการเงินโลกนั่นเอง เพราะว่าเวลาแปลงมูลค่าตัวเองออกมาเนี่ย แล้วผ่านโปรเจกต์โครงการต่างๆในการสร้างเมืองเนี่ย นะครับ มันจะต้อง ใช้การ ผลิตเม็ดเงินขึ้นมา แล้วเม็ดเงินนั้นก็ไปจ่ายให้กับอุตสาหกรรมทั้ง4อุตสาหกรรมทั้ง4เนี่ยก็จะสร้าง ตัวตนสร้างเมืองขึ้นมา เมื่อสร้างตัวตนสร้างเมืองขึ้นมามันก็จะเป็นสินทรัพย์ที่มา back เงินที่ใส่เข้าไป แล้วเวลามัน back มันจะมีมูลค่าสูงกว่าที่ เราใส่เข้ามาเช่นเราใส่เข้าไป ต้นทุนเราใส่เข้าไปสร้างเมือง1 ล้านบาท เวลา back มัน back แล้วเราเช็คทุกๆ3 เดือนจะเช็ค ทุกๆ3 เดือนฮะ ไม่เป็นปีนะครับทุก3 เดือน พอเช็คปุ๊บก็จะรู้ว่าอ้าว เมื่อ3 เดือนที่แล้วเราลงทุนไป1 ล้านบาท ตอนนี้มันมีมูลค่าขึ้นมา2 หรือ 3 ล้านบาทเพราะฉะนั้นมูลค่าที่สูงเกินกว่าตัวมันนะ นั่นแหละมันเป็นสินทรัพย์ที่ back เงินนั้นได้เลย เงินที่ประชาชนนำเข้า เพราะฉะนั้นประชาชนจึงต้องนำ แปลงสิทธิ์ของตัวเองให้เป็นการสร้างเมืองเพราะการสร้างเมืองเนี่ยจากป่ารกร้างว่างเปล่านะ จากป่ารกร้างว่างเปล่าหนองบึงอย่างเงี้ยนะ ก็แปลงเป็นเมืองเสีย เป็นเมืองที่อยู่กับธรรมชาติ พอแปลงเป็นเมืองที่ดินก็จะมีราคาขึ้นมาเลยตรงนี้ จากที่ท่านลงทุนซื้อที่ดินไป แปลงใหญ่เพราะสร้าง city ต้องใช้พื้นที่ถึง3 กิโล ไม่เกิน10 กิโลอ่ะ ซื้อกันแบบนี้เลยเพราะนั้นตำบลใดตำบลหนึ่งก็จะแสดงตัวแสดงตนมาว่า ตำบลผมตำบลข้าพเจ้าพร้อมจะเป็นเมืองใหม่แล้ว เมืองใหม่ก็จะสร้าง4สไตล์ ต้องสร้างเมือง4สไตล์นะเพื่อแก้อาการของNew World Order ที่โลกมันเป็น โลกที่อยู่ภายใต้ New World Order อยู่ นะมันมีกลุ่มทุน ที่คุมการเงิน คุมเศรษฐกิจคุมเทคโนโลยีคุมรัฐบาลแล้วคุมทหาร มันมีอยู่เป็นอยู่ นะ เรียกว่าอยู่ภายใต้ New World Order แต่การสร้างเมืองสี่สไตล์มันจะไม่อยู่ภายใต้ กลุ่มทุนเหล่านี้เพราะแต่ละเมืองจะมีสกุลเงินของตัวเอง และแต่ละเมืองมีมาตรฐาน วิถีชีวิตของแต่ละเมือง นะ เช่นเมืองย้อนยุคไปสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย เขาก็จะมีการปกครองอีกแบบหนึ่ง มีเงิน อีกประเภทหนึ่ง วิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งแล้วเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับพวกเครื่องมือไฮเทคเลยเขาจึงไม่ต้องอยู่ภายใต้ chipset เขาจึงเป็นอิสระ อยู่แบบมนุษย์อยู่แต่มีคุณภาพสูง ซึ่งประเทศไทยจะสร้างเมืองแบบนี้ สมัยกรุงศรีอยุธยานะเป็นเมืองเลยนะครับ อยู่กันแบบไม่มีเทคโนโลยี อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติที่มีเกรดมีระดับมีดีไซน์เข้าไป บ้านไม้ก็จริงแต่บ้านไม้สวยงามมีระดับ มีฝีไม้ฝีมือมีศิลปะเข้าไปเกี่ยวข้องมันจึงดึงงดงามสวยงามไม่ต่างกับ บ้านเมืองที่เป็นไฮเทค นะ เพราะฉะนั้น แต่วิถีชีวิตอยู่แล้วมันโอ้โหมันเป็นมนุษย์จริงๆมีความสุขจริงๆมันมีคุณค่าถ้าไปอยู่แล้ว ท่านจะมีมูลค่าคุณค่านึกถึงคุณค่าตัวเองสูง มีมูลค่าสูง มีความเป็นคนสูง มีความสัมพันธ์มีมนุษยสัมพันธ์กันที่ดี มันผิดกับท่านที่อยู่ในเมืองที่เจริญเมืองไฮเทคอ่ะ ท่านอยู่อย่างเงียบเหงา อยู่อย่างปิดตัวไม่ยุ่งกับใคร ใช้เครื่องมือไฮเทค ไม่ยุ่งกับคนก็เลยไปยุ่งกับ หุ่นยนต์ humanoid robot เป็นแบบนั้น มันกลายเป็นแปลกแยกไป อยู่อย่างรันทดนั่นคือเมืองไฮเทคที่เป็นอยู่ และมันจะเดินไปเป็นแบบนั้น แต่เมืองสมัยกรุงศรีอยุธยามันเป็นเมืองของมนุษย์ที่แท้จริงอยู่อย่างธรรมชาติ อยู่กับความเป็นธรรมชาติ อยู่กับการปกครองแบบ เก่าดั้งเดิม แต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้ง4เมืองเนี่ยก็อยู่ภายใต้การควบคุมของประชาชนอยู่ดี ประชาชนเป็นผู้ควบคุมหมด ทั้ง4สไตล์ ควบคุมอย่างไรไปดูรายละเอียดข้างใน แต่นี่แจ้งให้ทราบว่า เมือง ในอนาคตจะมี4สไตล์หนึ่งโดยแบ่งเป็น2ประเภทคือประเภทไฮเทค ที่อยู่ภายใต้ chipset กับอีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองแก้การไฮเทค เมืองไฮเทคมี2แบบนะ แบบไฮเทคจ๋าไปเลยกับเมืองในแก้การไฮเทค แก้ไขสิ่งแวดล้อมโลกนั่นเอง ส่วนเมืองย้อนยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาก็มี2เมือง เมืองหนึ่งเป็นแบบกรุงศรีอยุธยาเลย อีกเมืองหนึ่งเป็นแบบ ก่อนสงครามโลก ครั้งที่หนึ่งนะ เป็นเมืองเป็น ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ท่าน อยู่อย่างธรรมชาติแต่มีรถยนต์มีเครื่องทุ่นแรงมีแต่ว่าเป็นแบบเฉยๆอ่ะแบบสมัยก่อนสงครามโลกอ่ะ มี อยู่แบบนั้น ถือว่าไฮเทคที่สุดแล้วในแบบ ย้อนยุค เป็นเมือง slow life slow life นะมีสองแบบอยุธยากับ กึ่งพุทธกาลหรือสมัยก่อนสงครามโลกอ่ะ ไฮเทคก็มีสองแบบ แบบไฮเทคจ๋าเลยอยู่ภายใต้ chipset กับ เมืองแก้การไฮเทคนะ และทุกคนหมุนเวียนอยู่กัน เมืองละ4 ปีไม่เกิน4 ปีหมุนเวียน ใครอยากเปลี่ยนเร็วก็ไปจับคู่กันเองจับคู่สลับกันแลกกัน ก็สามารถอยู่ไม่ถึงอยู่ปี2 ปีก็หมุนเวียนได้ อันนี้แหละ ประชาชนจะมีวิถีชีวิตอยู่กันแบบนี้ ความเป็นมนุษย์จะสมบูรณ์ อยู่ทั้งเมืองไฮเทค อยู่ทั้งเมือง slow life ชีวิตแบบนี้คือชีวิตที่สมบูรณ์ของมนุษยชาติ ดังนั้นมนุษย์ อนาคตศาสตร์จึงต้องมาออกแบบ เมืองสี่สไตล์นี้เตรียมไว้ให้ ท่านพร้อมที่จะหลีกลี้หนีความไฮเทค มาสู่ย้อนยุคได้เลย ในโลกความจริงไม่ต้องไปอยู่ในเมตาเวิร์ส ไม่ต้องเข้าเมตาเวิร์สไปเจอโลกจริงเลยชีวิตจริงเลยแล้วท่านไปอยู่ถึง4 ปีอ่ะ ไปทำมาหากิน ไปอยู่ไปทำมาหากินเลยแล้วเมืองทั้ง4ท่านจะมีทุนสำรองมีเงินอยู่คนละ 2.5 แสนล้าน ให้ 2.5 แสนบาท ทุกเมือง ไปอยุธยาท่านก็มีอยู่ 2.5 แสนบาท แต่ท่านเอามาใช้ไม่ได้ท่านจะใช้ได้ก็ต้องมีโปรเจกต์ คือสิทธิ์ของท่านที่จะแปลงเงินเนี่ยท่านจะเอามันมาใช้ได้ก็ต่อเมื่อ 1มีผู้อนุมัติ 2มีวัตถุดิบ 3มีผู้ให้บริการ 4มีผู้ต้องการคำสั่งซื้อออเดอร์นั่นเอง มี4อันเนี่ยท่านก็ถึงจะเอาเงินท่านไปอยู่กรุงศรีอยุธยาก็จะต้องมี4อันเนี่ย ต้องมี หมู่บ้านนี้ต้องการอันนี้อะไรเนี่ย วัตถุดิบก็มี คนพร้อมจะแปรรูป ก็เอาวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติ วัตถุดิบที่เป็นธรรมชาตินะไม่เอาไฮเทค เอาความเป็นธรรมชาติเนี่ยมาทำเป็นวัตถุดิบ อย่างเงี้ย แล้วอยู่อย่างธรรมชาติ เป็นแบบนี้ แล้วก็ตีมูลค่าไปท่านก็ทำมาหากินอยู่ในนั้น4 ปีได้เงิน พอได้เงินได้ทำมาหากินแล้วท่านไม่ต้องเอาออกมาหรอกก็อยู่ที่เมืองเนี่ย แล้วท่านต้องย้ายอยู่ดี ย้ายหมุนเวียนไปอยู่ต่อไปไปอยู่เมือง แก้ไขสิ่งแวดล้อมโลกท่านก็ไปใช้เงินแก้ไขสิ่งแวดล้อมโลก 2.5 แสน ก็ทำมาหากินแบบใหม่ ทำเสร็จแล้วก็อยู่เงินอยู่ที่นี่แหละ ทั้ง จนกระทั่งครบ4 เมืองอ่ะแล้วหมุนทั้ง2 รอบ น่าจะ2 รอบประมาณ2 รอบ พออายุ45แล้วท่านอยู่เลือกอยู่เมืองไหนก็ได้คราวนี้ท่านอยู่ได้สบายเลยอยู่เมืองไหนก็ได้ส่วนเงินที่ท่านไปเก็บไว้แต่ละเมืองแต่ละสไตล์นะมันก็จะอยู่ตรงนั้นแหละครับ เวลาท่านหมุนเวียนกลับมาท่านก็ยังมีเงินเดิมอยู่ ที่ท่านเอาทิ้งไว้นะครับเวลาไปอยู่ที่ใหม่ท่านก็เริ่มต้นใหม่เงินท่านก็มีเงินทุนอยู่แล้วเพราะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องเดือดร้อนที่จะต้องแหมเอาถอนเงินจาก เมืองนี้มาสู่เมืองนี้ไม่ต้องไม่มันวุ่นวาย ท่านก็มีอยู่ นอกจากอยากท่านต้องมีเจตจำนงจริงอยากจะใช้เงินเพื่อไปทำอะไรสักอย่างแต่จริงๆเวลาท่านจะใช้เงินไปทำอะไรหรือกู้ไปทำอะไรสร้างอะไรใหม่เนี่ยท่านไม่ต้องมาเอาเงินของท่านหรอกครับ ท่านเปิดระดมทุนเลย ประชาชนเขามีเงินทุกคนพอท่านระดมทุนประชาชนเนี่ยลงเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวเงินมหาศาลมาเลยเพียงแต่ท่านต้องรีบไปอบรมตัวเอง ว่าจะทำสิ่งใดต้องเรียนรู้อย่างแท้จริงก้าวหน้าล้ำยุค แล้วก็ทำโปรเจกต์มาเสนอประชาชนทั้งหลายเห็นแล้วก็จะร่วมลงทุน ท่านระดมทุนแป๊บเดียวทุกคน กดติ๊กก็เงินวิ่งไปแล้ว เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปถอนเงินจาก เมืองกรุงศรีอยุธยาถอนเงินจากเมืองสิ่งแวดล้อมเพื่อจะไปลงทุนในเมืองไฮเทคไม่ต้อง เพราะแต่ละเมืองมีเงินทุนให้อยู่แล้ว 250,000แล้วถ้าเผื่อท่านมีความเชี่ยวชาญชำนาญจะใช้เงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านใช้การระดมทุน เงินก็จะมาเต็มเลย ท่านก็จะได้มากมายมั่งคั่ง นะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นความมั่งคั่งนี่ลอยอยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดเงินมากมาย ในขณะที่ในโลกความจริงที่เราอยู่ขณะนี้ โอ้อยู่กันอดอยากเงินก็หายากแถมเศรษฐกิจก็แย่ตกสะเก็ดกันหมดทั้งทั่วโลก แล้วก็มีสงครามอีกโอ้มันยุ่งเหยิงวุ่นวายกันจริงๆสงครามโลกก็จะเกิดอย่างเงี้ย แต่ผมมากลับมาเสนอให้ประชาชนทุกคน มีคนละ20 ล้านบาท เพื่อไปกระตุ้นเศรษฐกิจโลก มีได้ก็เพราะว่าเป็นมนุษย์ทองคำวินัย อยู่ในวินัย40 ปีก็ไม่ต่างกับเป็นทองคำ40 ปี การที่เป็นมนุษย์ทองคำวินัยก็คือ ท่านมีค่าเท่ากับทองคำที่ไม่แปรเปลี่ยนอะ ทองคำมันไม่แปรเปลี่ยนไปตลอดชาติตลอดชีวิตมันนะ แต่แค่นี้เราจะเลียนแบบทองคำเอาแค่40 ปี ก็โดยการเป็นมนุษย์ทองคำวินัย40 ปี เพราะฉะนั้นมนุษย์ทองคำวินัยก็จะมีเงินไปคืน ที่เงินแปลเอามาเงินที่เอามาก่อนเนี่ยประชาชนก็จะมีคืนใน40 ปีเพราะอยู่ในวินัยอยู่ในวินัยคือทุกเดือน มีเงินจ่ายคืนจ่ายค้ำไปเงินหมุนเวียนตลอด มูลค่ามันมีสูงอยู่ตลอดมันไม่ตก เพราะมีวินัย ก็จึงเรียกมนุษย์ทองคำวินัยไงไอ้วินัยนี่แหละทำให้ท่านต้อง อยู่ในระบบนี้ตลอด ไม่ได้เป็นทาสนะท่านเป็นอิสระแต่ว่ามีวินัยไงท่านอยู่ในวินัยเพราะท่านได้สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยแล้ว เมื่อท่านสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยท่านก็จะได้สิทธิ์ที่จะนำเม็ดเงินมูลค่า ตัวของท่าน20 ล้านเข้าสู่กระแสการเงินโลก ท่านพร้อมเรื่องไหนก็ทำเรื่องนั้น เงินนั้นมีรออยู่ถ้าท่านไม่ใช้ไม่พร้อมเงินก็อยู่เฉยๆเพราะมันไม่ได้เป็นเงินที่กู้หรือยืมมาไม่ได้เป็นตัวเงินมันเป็นสิทธิ์ มันเป็นสิทธิ์ที่ไม่บูดไม่เน่า ไม่มีดอกเบี้ยขึ้นมันเป็นสิทธิ์ที่จะได้20 ล้าน ท่านไม่ใช้มันก็ยังอยู่อย่างนั้น นะ ท่านใช้เมื่อไหร่ แปลงเป็นเงินเมื่อไหร่เนี่ยมันจึงจะเป็นเงิน ถ้ายังไม่แปลงมันก็อยู่งั้นอ่ะมูลค่า20 ล้านก็ยังอยู่เหมือนเดิมสมมติท่านใช้ไป10 ล้านเหลือ20 ล้านมันก็ยังอยู่อย่างนั้นอ่ะ อยู่ไป10 ปีมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะไม่มีดอกไม่มีขึ้นไม่มีลด นอกจากมูลค่าในตลาดที่มันตก แต่เชื่อว่าเมื่อระบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วมันจะไม่ตกเพราะว่า คนทั่วโลกจะมาถือเงินสกุลเงินบาท จะเป็นที่ต้องการของทั้งโลก นะสกุลเงินบาทจะเป็นที่ต้องการของโลก ทำไมจึงเป็นที่ต้องการ ก็ต้องสร้างแบบนี้สร้างแบบที่ผมทำออกแบบนี้ให้เป็นตัวเป็นตนชัดเจนก่อนไปทำการเมืองโลกที่แท้จริงก่อนแล้วฉุดเศรษฐกิจโลกได้ด้วย เพราะว่าคนไทยมี คนละ20 ล้าน นะแล้ว10 ล้านอยู่ในประเทศไทยอีก10 ล้านไปอยู่ต่างประเทศ เมื่อไปอยู่ต่างประเทศ ก็จะมีมาตรการเกี่ยวกับต่างประเทศก็ฉุดเศรษฐกิจโลกทั้งโลกเดินหมด เพราะมันไปอยู่ต่างประเทศเงินกระจายไปเราจึงไปฉุดเศรษฐกิจโลกได้เพราะเราไปสร้างเมืองใหม่ไง สร้างเมืองใหม่แล้วก็รับสมัคร พนักงานของแต่ละประเทศเข้ามาเป็นพนักงานของท่านสร้างเมืองสร้างอุตสาหกรรมสิ่งอุตสาหกรรมขึ้น คนไทยควบคุมดูแล การส่งออกแทบไม่ต้องส่งออกเพราะคนไทยไปลงทุนประเทศนั้นเลย แทบไม่ต้องส่งออก ไปอยู่ตรงนั้นไปทำตรงนั้น หาวัตถุดิบที่นั่นผลิตสินค้าใหม่ ก็จะมีการส่งออกของใหม่ๆแปลกๆและการส่งออกที่นี่เราก็มีเรือกองเรือพาณิชย์ของเราเป็นตะขาบทะเล วิ่งไปทั่วโลก อาจจะผลิต อาจจะสร้างพยมยานก็ได้ขนไปทั่วโลกอีกเหมือนกัน นะเป็นแบบนี้ เอาละเรื่องอนาคตพูดไป ไม่เห็นภาพมีแต่คำพูดท่านก็นึกภาพกันไม่ค่อยออกแล้วก็เครียดกันเปล่าๆ เพราะฉะนั้น ก็ ตอนนี้ก็จะขอ เบรกเท่านี้ตอน2ขอเอา20นาทีพอเดี๋ยวอธิบายเบรก3ต่อไปครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงนี้ผมแอดธรรมทิศยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ